เจ็บเจ็บโดนศอกโดนศอกโอ
อ่ะหอมแก้มมามีหอมแก้มมามี
้
อ่ะหนึ่งคำ อ่ะพี่ ต้องทำยังไง
อืม
อยากกินไหม อ่ะอยากกินอ่ะน้องพีพูด I love you I love you ไม่เอา I love you พี่ทีพูดอุ้ยอย่าแย่งมามีว้ายอย่าแย่งมามี
พี่ทีนั่งลง
sit down ก่อน sit down ก่อน
sit down ก่อน
sit down please
sit down sit down sit down
พี่ที sit down please
ใจเย็นๆลูก
อ่ะพี่ทีพูด I love you
อ่ะน้ำพีพูด I love you เลย
น้องพี I love you อร่อยไหม พี่ทีพี่ทีครับ หนูเอาอะไรลูก เวลาเขาพูดว่าเขาอยากได้อะไรนะแล้วเราฟังเขาไม่รู้เรื่องนะจะรู้สึกแบบ ลูกอยากได้อะไรอ่ะ I love you
ทำไมต้องลิ้นออกมาด้วยอ่ะ
<laughs> ทำไมลิ้ นยาวจัง อุ๊ย พี่ที
ใน
ในอะไรลูก
ให้อะไรอ่ะลูกหนูอยากได้อะไรครับ
พี่ทีจ๋าพี่ทีหม่ำไหม
พี่ทีหม่ำไหม
พี่ทีครับ บางคนไม่น้องกินเร็วจ้ะพี่ที turn around turn around โอเค ทำไมง่ายจังเลยเนาะ
โอ
อ๋อยังไม่ต้องสั่งเลย
้
เอาอีกไหม
พี่ทีมาทำอะไรที่หลังพ่อเนี่ยอุ้ย อุ้ยโอ้เจ็บเจ็บโดนศอกโดนศอกโอ
อ่ะหอมแก้มมามีหอมแก้มมามี
้
อ่ะหนึ่งคำ อ่ะพี่ ต้องทำยังไง
อืม
ลีลาเยอะอะเราอะ หน้ามันมีเป็นสิวเนี่ย
อ่ะให้ป้อนดิให้ป้อน
อ่ะ น้องพีน้องพีป้อนพี่น้องพีเดี๋ยวสิลูกน้องพีป้อนพี่
<laughs> น้องพี่ป้อนพี่หน่อยป้อนพี่หน่อย
อ่ะพี่ป้อนน้องพี่ป้อนน้อง
ป้อนน้องหน่อยพี่ป้อน
อ่ะพี่ป้อนน้องพี่ป้อนน้องหน่อย ไม่ใช่พี่ป้อนน้องสิลูกอ่ะน้องพี่ป้อนแล้วพี่ป้อน
<laughs>
อ้าม ว้าว เก่งครับอ่ะเดี๋ยวน้องป้อนพี่อีก พร้อมยัง Are you ready? No. Are you ready? อ่ะไปป้อนป้อนพี่ป้อนพี่ น้องป้อนพี่ อ้าว อ่ะพี่ป้อนน้องด้วยพี่ป้อนน้อง อ่ะพี่ไปป้อนน้อง
เอาน้องเร็ว เร็วเร็วเร็วโชว์ความสามารถหน่อย
อ่ะแล้วน้องมาป้อนพี่ด้วยเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะป้อนเร็ว นี่ดูเขาเดิน อ่ะป้อนสิโอ้ยพี่เก่ง
เก่งเลย
อ่ะน้องป้อนพี่ด้วยน้องป้อนพี่ด้วยอ่ะน้องป้อนน้องป้อนเร็วอยู่กับน้องลูกน้องป้อนพี่ด้วยเร็ว น้องป้อนพี่ด้วย
อ่ะ
อ้าว
ทำไมน้องทำอย่างนี
อ่ะน้องพี่ทีมาเอาอันนี้พี่ทีมาเอาอันนี้ลูก
้
โอ้ อ่ะว่างเอ้ย น้องเนี่ยน้องกินไปสองอันเนี่ย
ยังไง โอ้ย ทำอะไรลูก โอ้ย
โอ้ยลุงพ่อใหญ่โอ้โหรักพ่อมาก
ไหนไหนอะไรอ่ะหนูอยากได้อะไรลูก อยากได้อะไรครับ
อ่ะพ่อเป็นคนออกคำสั่งมั่ง
อ่ะพูดอะไรอ่ะไหนไหนไหน หมาร้องไง เอ้า ไหนแล้วแมวมาแมวร้องไง เอ้า ไม่ใช่แมวอ่ะ ไม่ใช่เนาะอ่ะให้หยิบเองด้วยให้หยิบเองเขาให้หนูหยิบเองอันหนึ่ง
อันนึงนะอันนึงนะอันนึงโอเค
อันหนึ่งนะอันหนึ่งหนึ่งอันเก่งครับอ่ะหนึ่งหยิบหนึ่งอันหนึ่งอัน
หนึ่งอัน
หนึ่งอันเก่งลูกอ่ะเอานี่ไม่ใช่หนึ่งอันดูมือ หนึ่งอันลูกหนึ่งอัน1 เมตร เนี่ย หนึ่งอัน อ่ะเละหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้น้องเลยได้เลย
ลูกอ่ะไปยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆยืนดีกินเปล่ากินเปล่าหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอัน หนึ่งอันเก่งครับอ่ะน้องหนึ่งอัน หนึ่งอัน อ่ะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเรียนก่อนเรียนก่อนอันนี้สีอะไร สีแดง
Red
red อันนี้อะไร green
Green
red โอเคอ่ะ red green
อ่ะพี่ทีพูดซิ green
พี่ที ทีอ่ะ green
blue เสื้อมันมีสี blue
green โอเค
เสื้อมันมีสี blue ใช่ไหมลูก
พอแล้วเดี๋ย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 วดูน้อง น้องไม่ไหวแล้ว อ่ะ red ดิ red ไหน red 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 red
มาก่อน
red โอเคเก
ถ่ายน้องไงถ่ายน้องกินหนมไงอ่ะพี่ทีไป
่ง อ่ะ green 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 อยู่ไหน green อันไหน green
ขอพ่อสิไปขอพ่อ ไปทีไปขอพ่อเอาสี red บอกพ่อ red
no no green อันไหน green green ถูกต้อง
พี่ทีพูดก่อนเอาสีอะไร
which one อ่ะ which one is red ไหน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 อันไหน red ลูก
อันเดียวสิครับอันเดียวอันไหน red
อันไหน red
พี่หยิบมาสองอัน
สองอันเลยนี่เราอ่ะ เอ้า
เอาจะไม่เอาไม่โยนทิ้งสิครับ
ไม่เอาไม่โยนลูก no no วาง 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 โอเค โอเค
อ่ะนั่งลงดีกว่านั่งลงพี่ทีนั่งเดี๋ยวให้พ่อหยิบให้กินดีกว่า
นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง น้องพีนั่งลง
นั่งลง
โอเค อันนี้อะไร green อ่ะ Red พูดก่อน
เละ
Red อันนี้อะไรลูก Red ไหนพูดสิ Red
ฮัลโหล
โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
อ่ะ Green มา อ่ะ Red พ่อเก็บกินแล้วเนี่ย หยิบเองหยิบเองหยิบเองไหนคนละอันคนละอัน เอาไปป้อนน้องสิ ไหนหยิบป้อนหยิบน้องพีหยิบป้อนพี่ทีสิหยิบป้อนให้ทีหนึ่งชิ้นอ่ะหยิบป้อนพี่ทีหนึ่งชิ้นไหนหยิบป้อนพี่ทีก่อน ป้อนก่อนแล้ว เก่งอ่ะพี่ทีตบมือด้วยอ่ะพี่ทีหยิบป้อนน้องหนึ่งชิ้น พี่ที หยิบป้อนน้องสิ <laughs> อ่ะน้องหยิบเองหยิบเองกินเองครับ กินเองหยิบเองกินเอง เก่งลูกเอาไปป้อนพี่ทีหนึ่งชิ้นป่ะเอาสีเขียวกรีนป้อนพี่ที พี่ทีน้องป้อนอ่ะ <laughs> ถามว่ากินไม่หยุดเลยนะเราอ่ะ ป้อนพ่อเหรอ ป้อนพ่อหนึ่งชิ้น ป้อนพ่อหนึ่งชิ้น อ้าวเข้ากันใหญ่ รสอะไรมั้งเนี่ย ใหญ่ไหม อ้าวเข้ากันใหญ่ไหม พอแล้วลูก แอะ ป้อนน้องพีป้อนน้องพี เขาปากเราแล้วว่าไปป้อนน้องยังไงเอาใส่เลย เอาหยิบใหม่หยิบใหม่ป้อนน้อง พี่มาหยิบใหม่ป้อนน้อง อ่ะป้อนน้องป้อนน้อง ป้อนน้องหน่อยป้อนน้องหน่อย ป้อนน้อง ป้อนน้องเร็ว อ่ะแล้วน้องไม่กินนะ เก่งลูก แต่ป้อนพี่มั้งป้อนพี่นะ อ่ะ โอเค อ่ะ bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อย bye bye อยู่ดีก็มันซะงั้นอ่ะ bye bye แล้วน้องพี bye bye พี่ที bye bye ด้วย พี่ที bye bye กล้องหน่อย ใจคอ